สวัสดีค่ะ บ่อแยกจิ้งหรีดของน้านิด ฟักเมื่อสองสามวันก่อนค่ะ แล้วหนาแล้วหนาแน่นใส่บ่อเดียวแล้วแลดูแน่นมาก ก็เลยแยกกัน กับนาโพสแยกกันเมื่อวานนี้ล่ะ เพิ่งลงภาพให้ดู วิธีแยกไม่ได้ยุ่งยากค่ะ เรายกรังไข่ออกมาเลย แล้วจะมีตัวอยู่ตามรังไข่ค่ะ เรายกออกมา เสร็จแล้วแผงไข่เราก็ยกออกมา ก็จะได้ปริมาณตัว ประมาณนี้ แลดูเหมือนป่าช้า แต่เชื่อเหอะว่าโตมาจะขนาดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนะถ้าเกิดแมงหนาแน่นตั้งแต่เล็กเนี่ย แน่นค่ะ โตมายิ่งแน่นค่ะ ปริมาณเนี้ยจะดูแลง่ายจัดการง่าย บ่อนี้ไม่ได้โรยแกลบนะคะ ปกติจะชอบโรยแกลบ บ่อนี้ไม่ได้โรยแกลบก็เลยเรียงแผงให้ครึ่งหนึ่งเลย เพื่อเป็นที่หลบซ่อน อาหารน้ำลงแบบนี้นะคะ ลงทั้งข้างบน ลงทั้งข้างล่างนะฝึกวินัยให้แมลงรู้จักว่าอาหารอยู่ข้างบนก็มี อาหารอยู่ข้างล่างก็มี ถาดน้ำก็วางให้ทั่วเลยค่ะ เนื่องจากแมลงเล็กต้องการน้ำหลักๆเลย รองลงมาเป็นอาหารนะ โรยปะปาย เน้นโรยของใหม่เรื่อยๆ จะเป็นการกระตุ้นให้เขาได้กินดี อาหารใหม่มีกลิ่นหอม อนุบาลไว้อย่างนี้ ตอนเล็กๆดูแลไม่ยากค่ะ ระวังในเรื่องของแมลงเข้าถึงแหล่งน้ำแหล่งอาหารไม่ได้ หาแหล่งน้ำแหล่งอาหารไม่เจอ ทำให้อดตาย เท่านั้นเองนะ ถ้าผ่านปัน ถ้าผ่านจุดนี้ได้ ก็ง่ายขึ้นค่ะ ไปดูแลอีกทีตอนช่วงกัก โอเค เดี๋ยวใครมีคำถามเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมีเวลามาตอบให้ ช่องทางการติดต่อในนี้เพิ่มเติม เพจ Facebook Fanpage น้านิดคนเลี้ยงแมงนะ search หาได้ หรือด้านหน้าจอจะเป็นเบอร์โทร เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ด้วย เพิ่มทางโทรศัพท์ได้ก็ด้วยนะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกช่องทางไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า